ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับมาอัปเดตกิจกรรมสัตว์ขี่นะกับ ดินแดนมหัศจรรย์นะครับ แล้วก็กิจกรรม ชายฝั่งทองคำนะครับ ก็มาเริ่มจากกิจกรรมหลักเลยนะครับ เป็นกิจกรรมดินแดนมหัศจรรย์นะครับ ก็วิธีการเล่นนะครับ ก็สามารถเปิดได้วันละ2ครั้งนะครับ เปิดฟรีวันละ2ครั้ง ก็ในแต่ละแถวนะครับ ก็จะมีลูกศรสีเขียวๆนะครับ เมื่อกดได้แล้วเราก็จะเปิดแถวถัดไปนะครับ ในการกด เปิดหาลูกศรสีเขียวเหมือนเดิมครับ เพื่อไปแถวถัดไปจนแถวสุดท้ายนะครับ เมื่อกดแถวสุดท้ายได้นะครับ ก็จะได้หินโบราณนะครับจำนวนหนึ่ง ก็ยิ่งเราเปิดหน้ากระดานไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้รับหินนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะกลับ reset มาเป็น 250 เท่าเดิมนะครับ ก็ในหน้ากระดานหนึ่งนะครับ ก็จะมีไอเทมตามนี้เลยครับ ที่อยู่ทางขวามือนะครับ ก็จะมีระเบิดนะครับ เมื่อเราโดนระเบิดลูกแรกนะครับ หากไม่เจอโล่ก่อนนะ เราก็จะเสีย 10 คูปองนะครับ ในการกู้คืนหน้ากระดาน แต่ในกรณีที่เราเจอโล่ก่อนนะครับ โล่นะครับก็จะป้องกันระเบิดได้ 1 ครั้ง ถ้าเจอลูกที่2นะครับ ก็จะเสีย 20 คูปองนะ แต่ถ้าเจอโล่ก่อนนะครับ ลูกที่ 2 ก็จะเสีย 10 คูปองนะครับ ก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จนถึงหน้ากระดานสุดท้ายนะครับ ก็ไม่ยากนะ ก็ใน 1 ครั้งนะครับ ในการเปิดก็จะใช้ 60 เพชรนะ แล้วก็ใน 1 หน้ากระดานนะครับ ก็จะมีเนี่ยหินโบราณแบบนี้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า จะได้เท่าไหร่นะ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ในกิจกรรมนี้นะครับ ก็เป็นการสุ่มหา หินโบราณนะครับ ก็ในส่วนของร้านค้านะครับ ก็จะมีเนี่ยครับทอง ผงแก่นศิลานักปราชญ์นะครับ อันนี้รู้สึกว่าไว้รีออฟแก่นนะ ผลึกเรื่องแสงนี่จำไม่ได้ครับเนี่ยจะมีเนี่ย กุญแจทอง เป็นเศษกุญแจทองนะครับ รูนพิเศษนะครับเวล5รูนป้องกันเวล5แล้วก็รูนโจมตีเวล5นะครับรูนพิเศษนี้ ใช้หินค่อนข้างเยอะหน่อยนะ 3,440 นะครับ ส่วนตราอาทิตย์นะครับ ไว้อัปเกรดเลเวล max ของ max level ของสัตว์ขี่ ตราจันทรานะครับ ไว้อัพ max level ของสัตว์เลี้ยง สลามแห่งพลังนะครับ ไว้ปลุก สัตว์เลี้ยงนะปลุกพลังสัตว์เลี้ยงนะครับ ดับเหล็กชั้นสูงนะครับ ไว้อัปเกรด อัปเกรด max level ของอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ ที่เป็นระดับตำนานนะ แต่ก็สามารถใช้กับระดับ สีฟ้าหรือสีม่วงได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่า ให้ใช้กับสีทองดีกว่านะ เพราะว่าสีทองนี้หายากนะครับ ส่วนนี้ครับใช้ได้สีม่วงลงมานะครับ ก็เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้เป็นผลึกคริสตัลนะครับ กล่องอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่เคยเปิดนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าจะมีโอกาสได้เกลือด้วยนะ ไม่แน่ใจ เปิดเพื่อรับ ไม่ได้บอกว่าเลือกนะ เปิดเพื่อรับนะครับ หมวกเกราะอันเบา ก็น่าจะเป็นของสายฟรีนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ ก็ตราสัตว์เลี้ยงนี้ก็ถ้าอยากได้สัตว์เลี้ยงนะ ก็แนะนำเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เหมือนกันนะ ก็จะมีกล่องออปติมัสนะครับ แล้วก็กล่องไดโนนะที่ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างแรแล้วก็หายากนะครับ ก็ได้จากกิจกรรมอย่างเดียวหรือรอมาลงขายในร้านค้านะครับ ก็ 1 กล่องนะครับ สุ่ม 3-5 ชิ้นนะครับ ก็มีทั้งหมด 20 กล่องนะ มี 20 กล่องนะครับ ถามว่าใช้เพชรเท่าไหร่ ก็คำนวณคร่าวๆนะครับ 20,000 25,000 ถึง 30,000 เพชรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เปิดได้ 5 เศษบ่อยๆนะ ก็เท่าไหร่อ่ะ 10 กล่อง 50 อ่ะ ก็ 10 กล่องเหรอ ก็ 18,000 แต้มอ่ะ ก็ลองคำนวณดูนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละ เพราะว่า ถ้าเราแบบเปิดดวงดีๆอ่ะ แบบเปิดได้ลูกศรสีเขียวรัวๆนะครับ เราก็จะได้แต้มเยอะนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปกด หาหินโบราณเล่นๆนะ ก็ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว มาดูในส่วนของกิจกรรม ชายฝั่งทองคำกันบ้างนะครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับ เป็นการลงดันนะ อยู่ที่ดันหลากหลายคนนะครับ หรือดันหลายคนนั่นเอง ก็จะเป็นด่าน ชายฝั่งทองคำนะครับ ก็จะเล่นได้วันละ3รอบนะ ก็จะเก็บ เบอร์หอยนะครับ มาแลกไอเทมนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เป็นส่วนมากก็จะเป็นสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงอาวุธอะไรก็วนมาเรื่อยๆนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นเขี้ยวเหล็กนะ ก็ถ้าเพื่อนๆขาดแค่ 1-2 ชิ้นนะครับ ก็แลกได้ เนี่ยครับแนะนำนะกุญแจสมบัตินะ อะไรอีกครับเนี่ย คิงสลามนะเนี่ยทองเนี่ยหน้าแรกนะครับ อะไรอีกอ่ะ เนี่ยฐานนะ พวกนี้คือสำคัญนะครับ เป็นไอเทมจิปาถะที่ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากๆในการอัปเกรดนะเดี๋ยวผมให้ดูของผมนะ นี่เห็นไหม การตีบวกอาวุธแล้วก็หลอมเห็นไหม 1,300 ก้อนนะครับโหกว่าจะหามาอัพได้นะครับ มีอะไรอีกครับ คือไอ น้ำยาสิ่งประดิษฐ์นะครับ ผมไม่แนะนำเลยดูของผมนะ ที่ผมไม่แนะนำนะครับ ต่อให้เพื่อนๆมี ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ล่อไป500,000แล้วนะ 550,000แล้วนะ คือมันเหลือมากนะ เพราะว่าสิ่งประดิษฐ์นะครับ มันจำกัดนะ แต่ถ้าเป็นชิปพลังงานนะครับ ก็ยังพอไหวอยู่ แต่ว่ากว่าจะเวล100อ่ะ มันก็ใช้เวลานานอยู่นะ นานกว่าสิ่งประดิษฐ์นะครับ เพราะว่าอาวุธเราแบบ ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูดิ นี่เห็นไหม ดังนั้นครับ เอามาลงกับน้ำยาสิ่งประดิษฐ์มันไม่ work นะ แต่ถ้าเอามาลงกับ บัตรพลังงานนะครับ ก็คุ้มกว่านะ เดี๋ยวนะ ตั๋วพลังงานปะ ชิปพลังงานนะครับ คุ้มกว่านะ หรือจะเป็นคิงสลามทองในพวกนี้ครับ คือเราใช้เยอะมากนะในเกมนะครับ อย่างผมเนี่ยเห็นไหม ทอง 90,000 นะเดี๋ยวก็หมดนะถ้าว่า มีสลามในการอัปเกรดนะเห็นไหมคือต้องอัพเรื่อยๆนะครับ ทั้งสลามทั้งทองเห็นไหมคือตัวผมไม่มีเลยนะที่แบบดองเป็นโอ้ยเมื่อก่อนดองประมาณเท่าไหร่อ่ะ 9,000 กว่าตัวเหรอ เฮ้ยไม่ใช่สิ900เป็นพันสองสามพันตัวไอ้คิงสลามอ่ะไอ้เบบี้สลามอ่ะโอ้โหแบบ999อ่ะ6-7ชุดนะแต่เดี๋ยวนี้ครับดูครับเหลือประมาณนี้แหละเพราะว่าหนึ่งครับ ก็ทำเกนบุไปเลเวล160แล้วเนี่ยเกนบุเวล160ผู้ปรึกษาครับก็เลเวล160ปักเป้าครับ120ซูซาคุครับเวล100มีตัวไหนอีกอ่ะ นี่ครับเซริว75ฟอร์ตี้75ครับ วายโย75ครับอันนี้60เตโช60 60 60ที่เหลือก็น่าจะ60หมดเลยนะ คือมันใช้เยอะมากนะครับ เพราะว่าตัวเหล่านี้ครับมันอยู่ในฝูงก็เลยแบบต้องอัปเกรดในเลเวล60นะ ก็ วิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นนะของด่าน ใจฝั่งนะครับมันก็ไม่ได้ยากนะ ก็ในกรณีที่เราไม่มี ความเร็วเยอะนะครับความเร็วเราต่ำกว่า 1,000 นะครับมันก็จะมี barrier นะ ก็เวลาเรามี barrier ครับสิ่งที่ต้องพกไปก็มีไอ้นี่ครับ ชำระล้างนะอะไรอีกครับที่ช่วยเราได้นะก็จะมีในส่วนของเคียวนะครับมันจะมี skill หนึ่งที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับตีเป็น True อะไรแล้วอ่ะตีแบบ damage โดยตรงอ่ะคือมันไม่คิดค่าเกราะโล่อ่ะ คือตีทะลุอ่ะเอาง่ายครับตีทะลุโล่ barrier นะ หรือจะเป็นอาวุธประเภท กีตาร์ก็โอเคนะครับเพราะว่ามันบล็อก damage แค่3ครั้งนะครับ ลำโพง ก็โอเคครับส่วนสัตว์เลี้ยงนะ ก็จะมี ตัวนี้ครับ นี่สโนควีนนะครับทำ damage โดยตรงนะฟอร์ตี้ครับฟอร์ตี้ก็ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันสะท้อน damage ต้องติด stack เกล็ดน้ำแข็งก่อนนะหรือจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็โอเคนะตัวนี้ก็มีผลนะครับเพราะว่ามัน เนี่ยเห็นไหมทำให้การโจมตีเพิกเฉยต่อเกราะ 70% นะครับนี่ มีผลนะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับเดี๋ยวเราให้ดูแบบ เตโชแล้วกันนะ ติดนี้แล้วกัน คือลำโพงนะครับอุ้ยคนไทยด้วยอ่ะไปเราไปด้วยกัน โอเค เราทักทายเขาหน่อยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีจ้า เห็นไหมครับถ้าความเร็วเรา มากกว่า 1,000 นะครับหมายถึงว่าเฉลี่ยนะครับคนละ 1,000 บวกนะเราก็จะเห็นบอสไม่ติดโล่นะครับ แล้วก็มันจะไม่ล็อกขาด้วยนะ เห็นไหมครับมันก็จะตีง่ายๆหน่อยนะแต่สำหรับผู้เล่นที่ ความเร็วน้อยนะครับมันก็จะติด ความเร็วเราเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวนะเราขอดูความเร็วเขาก่อนคนนี้เท่าไหร่เอ่ย ดูได้ไหมโอ้ดูไม่ได้ด้วยสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้แย่จัดเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ ขอเจอห้องเดิมหน่อย โอ้ไม่เจอว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว เอาเจอห้องเดิมนะ คนนี้ความเร็วเท่าไหร่700 500คนนี้น่าจะความเร็วเยอะนะ วิ เบบี้อยู่ว่ะ800คือเราความเร็วเยอะมากเลยครับเนี่ย1,300เราน่าจะกู้คนนี้ได้อะคุณ ออกไปหน่อยดิ เดี๋ยวเราความเร็วเท่าไหร่อ่ะดูหน่อยดิ เราสองโอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมแบบ ความเร็วเยอะความเร็วเราเยอะมากนะครับ 2,000 เลยนะขนาดเป็นตัว แต่โชว์แล้วนะความเร็วยังเยอะอยู่ คือ เห็นไหมเนี่ยถ้ามันเป็นแบบเนี่ยเห็นไหม buff บนหัวหรือ skill บนหัวนะครับมันจะเป็นสีน้ำตาลนะ มันจะไม่ติด โล่นะเวลาเราโจมตีเนี่ยครับ ดูนะครับนี่เห็นไหม เราก็ตีแรงด้วยนะ อุ้ย มันต้องหาคนที่ อันนี้ความเร็วก็เยอะอยู่นะ ไม่เป็นไร จะไปกับเด็กๆอ่ะ จะไปกับเด็กๆอ่ะแบบพลังแบบ สัก 20,000นะความเร็วน้อยๆนะครับ ก็จะได้เห็นนะ ไม่เห็นด้วยสิ คือความเร็วมันเยอะเกินนะครับ ต้องหาเด็กๆไปด้วยนะ ไม่มีเด็กเลยอะ แป๊บหนึ่งนะครับ คือเดี๋ยวพยายามเล่นให้ดูนะโอ้ยเจอแต่โหดๆนะ เห็นไหมครับเล่นได้วันละ3รอบนะ แล้วเดี๋ยวผมเล่น คนเดียวให้ดูแล้วกันนะเล่นคนเดียวให้ดูดีกว่านะ โอเค ออกเลยแล้วกันเล่นคนเดียวให้ดูแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันทำได้ครับเล่น2คนแบบเขาแบบจบเร็วๆนะครับ ลืมไปว่าเราเล่นคนเดียวได้ ก็จำลองนะครับ ก็ ตอนนี้ผมความเร็วแบบเกิน 1,000 นะครับมันก็เลยบอสไม่ติดบาเรียนะแต่ผมจำลองให้ดูแล้วกันอันนี้ turn ฟรีแล้วกันถือว่ามันไม่มีแล้วกันนะครับ ถือว่า turn ต่อไปเป็น turn แรกของเรานะturn แรกของเราครับก็จะโดนแบบนี้นะ ก็ ถ้าเป็นสีม่วงครับผมตีให้ดูนะมันจะไม่เข้านะดู นี่เห็นไหมไม่เข้าเนี่ยครับ ไม่เข้า เดี๋ยวเรากดไอ้นี้ดูนะครับ skill ของอันนี้ก็เป็นสีม่วงเหมือนเดิมนะแต่เรากด skill ของ ราชันเตโชนะมาดูครับว่าเข้าไหม เห็นไหมครับ ทำ damage ได้นะครับเห็นไหม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มันมีปัญหานะก็เอาราชันเตโชมาปรับใช้ได้นะครับ หรือจะเป็นลำโพงนะ มันก็จะมีกระสุนจำนวนหลายนัดนะครับ ก็จะทำ damage ได้5นัดนะถ้าตายก็ถือว่าโอเคครับแต่ถ้าไม่ตายก็ พาเตโชมาดีกว่านะเพราะว่ามันจะทำ damage ได้ครบทุกนัดเลยนะ ก็รอบนี้ครับเดี๋ยวดูนะว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลไหมนะ สีม่วงอยู่ กดเลทรอไว้เลย แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง item นะครับหนึ่ง item ไม่รู้ว่ามันพามาได้ไหมโอเครอบนี้เป็นสีน้ำตาลได้ไหม เดี๋ยวเรายิงบอลให้ดูนะ นี่เห็นไหมครับก็เข้าเหมือนกันนะสำหรับอาวุธเคียวนะครับ แล้วยังมีเรามาดู item ในส่วนของ item ชำระล้างกับ item จู่โจมมีไหมจู่โจมก็มีนะ จู่โจมก็ใช้ได้เหมือนกัน จู่โจมก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แย่นะก็คล้ายๆกับ skill ของเตโชนะครับไม่ได้ต่างกันเลย มาดูครับในส่วนของ item ชำระกันบ้างนะ กดผ่านหน่อยนะอยากให้มันเป็นสีน้ำเงินมากกว่านะเฮ้ยขอไปด้วยอยากให้มันเป็นสีม่วงนะ buff สีม่วงนะครับเห็นไหมเป็นสีม่วงเลยนะครับ โอเคสีม่วงรอบแรกเราตีไม่เข้านะมันจะติด barrier นะเห็นไหมครับล้างครับ barrier ก็ไม่มีแล้ว เราก็ตีได้ปกติเหมือนกันนะโอ้โห damage น้อยว่ะรอบดีครับดีดีดีถือว่ารอบหน้าเราได้ตีต่อนะเห็นไหมครับนี่รอบนี้ก็ติด barrier นะ เรามากด item จู่โจมเหมือนกันนะครับลองดูครับว่าจะได้ผลไหม เห็นไหมครับ ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับดังนั้นครับ ก็สิ่งที่ ทำให้เล่นง่ายในด่านนี้ก็มี item ชำระ item จู่โจม อาวุธเคียวลำโพงกีตาร์นะ แมวก็โอเคนะครับแมวเพราะว่ามีจำนวนกระสุนหลายนัดนะอะไรอีกครับ สัตว์เลี้ยงนะเฮ้ยสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวเรายังไม่ได้ลองนะ ก็ลองเป็นสโนว์ควีนแล้วกันนะครับก็จะมี เตโชดีกว่าสโนว์ควีนนะครับพูดถึงนะ โอเคครับนี่เรามาดูสโนว์ควีนกันบ้างนะเพราะว่าสโนว์ควีนอย่างเงี้ยมันทำ damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะเรามาดูครับว่าแรงไหมกับดันนะ ก็ไม่ได้ลองครับไม่เคยลองเลยนะ ลองดูนี่ครับ เดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยกดเลทนี่แล้วก็ประมาณนี้ โอเค ไม่ถึงนะ กดผ่านก่อนนะครับไม่ถึง คือความเร็วเยอะเกิน 1,000 อ่ะกับความเร็ว 1,000 นะครับมันต่างกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเรากดแบบนี้นะนี่ เห็นไหมครับก็โอ้ยแตกเหมือนกันอ่ะแต่ว่า damage เราต้องเยอะนะครับดังนั้นครับเตโชมองว่าเตโชกับชำระล้างดีกว่านะ สำหรับผมคือ damage มันล้นแล้วไงมันก็เลยแบบง่ายนะแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆนะครับเล่นกันหลายคนก็น่าจะผ่านแหละ ก็ช่วยๆกันทำ damage อ่ะก็พยายามพกล้างกันทุกคนอาจจะ turn แรกไม่ผ่านเราก็จะได้ ล้างใน turn 2ต่อนะ turn 2 turn 3อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็สำหรับการแลกนะผมก็อยากแนะนำเหมือนเดิมครับก็จะเป็นสลามทองอะไรพวกนี้แหละและกุญแจสมบัตินะครับสำหรับสายฟรีนะเพราะว่ามันจะมีกิจกรรม ชุดตำนานน่าจะมาเร็วๆนี้นะเพราะว่าเห็นในเพจมันนะบอกว่า กิจกรรมฟุตบอลโลกมาวันพฤหัสนะเอ้ยไม่ใช่สิ อัปเดตวันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเข้าตอนเย็นหรือเข้าพรุ่งนี้นะครับแต่ว่ามันมี key นะครับ key คำว่าชุดสีส้มนะเป็นชุดฟุตบอลสีส้มนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นชุดนักฟุตบอลไหมนะแต่มันเป็นชุดสีส้มนะครับรออัปเดตตอนเย็นเลยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับกับ อัปเดตกิจกรรมใหม่นะ ก็สำหรับผู้เล่นสายเติม30,000 เพชรนะครับถ้าอยากจะเอาด้วงหรือ ไดโนนะสำหรับกิจกรรมนี้ครับถูกใจขี้รัวแน่ๆนะครับเพราะว่าขี้รัวรอเจ้าไดโนอยู่นะ เห็นบอกว่า 30,000 เพชรเอาไปลงอะไรดีครับนี่ครับมาแล้วนะกิจกรรมใดคือมาแบบ เป๊ะมากนะสำหรับขี้รัวนะครับ เป๊ะมากๆนะ โอ้โหแบบ เหมือนไอดีนั้นมาเพื่อขี้รัวเลยเนาะ เราเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงกลับก่อนนะ โอเค ตอนนี้เตโชเราก็เหลือ2ตัวนะครับเหลือ2ตัว ไม่รู้จะทำอะไรดี2ตัวนี้ เปลี่ยนเตโชอยู่ในเอ่ยนี่เจอแล้ว ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับอาจจะยาวนิดหน่อยนะเพราะว่าเราทดลองหลายๆอย่างนะครับให้คนดูได้รู้กันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดซับกดติดตามให้ด้วยนะเพราะว่าจะครบ 1,000 แล้ว อยากมีรายได้เหมือนคนอื่นบ้างนะครับ